สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเซต2จอ ใน Windows 10 ให้ดูนะครับ 1. คลิกขวานะครับ เลือกตัวเลือกด้านกราฟิกนะครับผมตัวเลือกกราฟิกนะครับ แล้วก็เลือก ส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณไปยังนะครับ แล้วก็เลือก เดสก์ท็อปแบบขยาย แล้วก็เลือก จอแสดงผล แบบในตัว บวกโทรทัศน์ดิจิตอล เลือกตัวนี้นะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็จะแสดงผลแล้วนะครับ วิธีการเช็คนะครับ คลิกขวานะครับ เราเข้าไปที่ การตั้งค่า การแสดงผลนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นถ้าเราเซตถูกต้องมันจะขึ้นมา1 2นะครับให้กดตรงระบุนะ มันก็จะเลือกทั้งสองอันเลย เครื่องเราเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นเลข1ส่วนเลข2นี่จะเป็นจอทีวีดิจิตอลนะครับ คอมผมนี่ใช้ สาย HDMI นะครับ ต่อเข้าที่จอนะครับ เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับโหมด2จอ โอเคนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนกลับนะครับผม เปลี่ยนกลับก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกด้านกราฟิกนะครับ แล้วก็ เลือก ส่งสัญญาณออกไปยัง นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ การแสดงผล แบบเสมือน นะครับ แล้วก็มาเลือก ตรงนี้นะครับ จอแสดงผลในตัวบวก ทีวีโทรทัศน์ดิจิตอลนะครับ ปึ๊บ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับผม ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เซตง่ายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ ชมกันอีกนะครับผม ขอบคุณครับ